ก่อนอื่นเลยเนาะเราอาจจะถามด้วยคำถามอย่างกฎหมายอาญามาตรา112เนาะก็คืออะไรคือผู้จะมีความผิดต่อเมื่อเราแสดงการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์พระราชินีองค์รัชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ถามมาทุกท่านในชีวิตประจำวันเรามีความจำเป็นอะไรต้องไปดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายสถาบันกษัตริย์และพระราชวงศ์
ไม่มี
ความจำเป็นของชีวิตเราคืออะไร
ไม่มีทำหากิน
การกระทบต่อเสรีภาพเรายังไงอะครับ คือสิ่งนี้มันไม่ใช่เสรีภาพเลยอย่างที่บอกว่าประชาชนทั่วไปก็มีกฎหมายในการหมิ่นประมาทเราเจอหน้ากันเราด่ากันเนี่ยจริงเราเป็นคดีความได้นะครับว่าเขาหมิ่นประมาทเราอ่ะ เนี่ยมันตั้งต้นจุดนี้เลยว่า ไม่ใช่ความจำเป็นเลยครับที่เราต้องละเมิดกฎหมายข้อนี้ไม่มีความจำเป็นต่อชีวิตเราเลย ทีนี้ว่าเรื่องผลักดันนิรโทษกรรมต้องบอกงี้ครับว่า ตัวกฎหมายนิรโทษกรรมเนาะเราก็ในที่คุยกันอยู่คงจะ มุ่งว่ามันคือการนิรโทษกรรมความผิดอันเกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมทางการเมือง โดยหลักการนะครับถ้า wording แค่นี้โดยหลักการถามว่าเห็นด้วยไหมก็ต้องบอกว่าก็เห็นด้วยครับเพราะว่าอย่างที่บอกในการชุมนุมทางการเมืองที่ผ่านมาในรอบ10กว่าปีที่ผ่านมามันมีความผิดหลายกรรมหลายวาระครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นเล็กน้อยเช่น ปิดถนนขวางเส้นทางจราจรหรืออะไรเหล่านี้ที่เป็นกลุ่มประเภทความผิดเล็กน้อยอะฮะที่มันเป็นการทำเพื่อเรียกสิทธิเสรีภาพผมคิดว่าอันนี้การจัดนิรโทษกรรมก็คงไม่ได้มีก่อให้เกิดปัญหาต่อบ้านเมืองอะไร แปลว่าอะไรแปลว่าการนิรโทษกรรมความผิดที่เกี่ยวเนื่องการชุมนุมทางการเมือง ผมคิดว่ามันต้องให้รายละเอียดลงไปว่าเราจะเห็นด้วยกับอะไรบ้างโดยส่วนตัวคือหนึ่งก็เห็นด้วยว่าถ้าอันนั้นเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธนะครับอันนี้เห็นด้วยถ้าจะนิรโทษกรรมให้เขา สอง ไม่มีการใช้ ความรุนแรงกองกำลังติดอาวุธอะไรเลยอันนี้เห็นด้วยครับผม นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของ อื่นๆเนาะถ้า แรงจูงใจทางการเมืองเนี่ยถ้าเป็น เหมือนกับที่เราเรียกว่ากลุ่มพลังบริสุทธิ์นี่คงเห็นด้วยแต่ประเด็นที่ไม่เห็นด้วยมีอะไรบ้าง หนึ่งคือการชุมนุมนั้นน่ะเป็นการชุมนุมที่ละเมิดต่อกฎหมายครับไม่ได้ มีการใช้อาวุธมีกลุ่มกองกำลังติดอาวุธในที่ชุมนุมอันนี้เกินกว่ากฎหมายไปเยอะเลยอันนี้ควรถูกดำเนินคดีฮะไม่ควรนิรโทษกรรม เรื่องทุจริตคอร์รัปชันครับไม่ควรนิรโทษกรรม จริงๆก็ไม่ควรนะครับต้นแล้วเนาะมันมาเป็นความผิดจากการเมืองได้ยังไงหรือว่าการเมืองไม่ดีฉันอดอยากฉันเลยต้องทุจริตไม่ถูกนะอันนี้ดังนั้นถ้าทุจริตคอร์รัปชันก็ไม่ควรนิรโทษกรรมและสำคัญสุดเมื่อกี้ที่เราคุยกันกฎหมายความผิดกฎหมายอาญามาตรา112จริงๆผมอยากจะขยายความว่ากฎหมายอาญามาตรา112และมาตราอื่นอันเกี่ยวเนื่องกับความผิดต่อพระมหากษัตริย์ไม่ควรได้รับการนิรโทษกรรม กฎหมายอาญามาตรา112เนี่ย เป็นอยู่ในหมวด ความมั่นคงนะฮะเป็นกฎหมายเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ ดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่า เจตนารมณ์ของกฎหมายเขาก็มองแล้วว่าพระมหากษัตริย์คือความมั่นคงของรัฐ ดังนั้นเนี่ย การละเมิดด้วยที่เราบอกไปว่าไม่มีความจำเป็นเนาะการละเมิดเนี่ยก็แปลว่าคุณเนี่ย เซาะก่อนบ่อนทำลายความมั่นคงของรัฐไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนบุคคล และการที่บางเขาบอกว่า อันนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยเนาะมีคดีของพรรคการเมืองหนึ่งที่บอกว่าอยากจะหาเสียงด้วยการแก้มาตรา112ศาลบอกว่าอันนี้เป็นการดึงให้สถาบันกษัตริย์มาเป็นคู่ความกับประชาชน ซึ่งเขาก็บอกว่าอ๋อมันจะได้เป็นคนเท่ากันไงแต่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าต่อให้มันเป็นคู่ความจริงคุณใส่ความเท็จไปจริงศาลตัดสินว่า ทางสถาบันพระกษัตริย์ชนะแล้วไงครับเขาก็บอกว่าเนี่ยใช้กฎหมายรังแกประชาชน เพราะว่าเขาอันนั้นเป็นสถาบันพระกษัตริย์อันนี้เป็นประชาชน เขาก็บอกว่าต่อให้ชนะไปเขาบอกว่ารังแกประชาชน และด้วย ตามที่เราจากที่เราเห็นเนาะก็ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาเนาะท่านไม่มาเป็นคู่ความมาฟ้องร้องประชาชนหรอกครับ ดังนั้นสิ่งที่ประชาชนทำได้คือประชาชนนี่แหละที่จะต้องเป็นคนปกป้อง เนาะในสิ่งที่เรารักและเทิดทูนนะครับดังนั้นเนี่ย จึงไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยที่จะนิรโทษกรรมมาตรา112นะครับด้วยเหตุผลดังที่กล่าวมาเพราะว่าเมื่อนิรโทษกรรมนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคืออะไรครับไม่ใช่จบแค่ปี67แน่นอนจากนั้นเนี่ยก็จะมีการละเมิดความผิดหมวดความมั่นคงต่อพระมหากษัตริย์เยอะขึ้นเรื่อยๆ112 113 116และเมื่อทำซ้ำไปเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะบอกว่าอันนี้มีบรรทัดฐานนี่ว่าปี67นิรโทษกรรมได้ทำไมปี68ฉันทำแล้วนิรโทษกรรมไม่ได้ มีบรรทัดฐานและต่อไปอาจจะไม่ต้องมาผ่านสภาเลยใช้บรรทัดฐานเดิมบอกว่าเคยมีบรรทัดฐานแล้วก็นิรโทษกรรมไปสุดท้ายก็เป็นการเปิดประตูครับใครอยากจะด่าจะก้าวล่วงอะไรทำได้ตามสบายอันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นกับประเทศของเราและอันนั้นนั่นแหละจะเป็นทำให้เกิดความสั่นคลอนอย่างรุนแรง บางคนบอกว่าแค่การหมิ่นประมาทจะมีปัญหาอะไรพอหมิ่นประมาทแล้วเกิดอะไรครับเกิดความ ไม่เคารพและเกิดอะไรเกิดความโกรธเกลียดเครียดแค้นชิงชังและเป็นการพูดอยู่ฝ่ายเดียวสุดท้ายการคำว่าล้มล้างมันไม่ไกลหรอกครับมันเริ่มจากจุดเล็กๆเท่านี้เองฮะ ดังนั้นต้องปกป้องฮะอันนี้ก็เลยสำหรับในการจะสรุปเรื่องของนิรโทษกรรมอันนี้โดยความเห็นส่วนตัวก็เลยจะสรุปว่าเราไม่ได้คัดค้านเสียทั้งหมดเนาะ อันที่เราสนับสนุนนะครับก็คือว่า เห็นด้วยว่าเป็นคดีชุมนุมทางการเมืองเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธนะครับแล้วก็การชุมนุมนั้นเนี่ยเป็นไปตามสิทธิเสรีภาพที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญอันนี้เราเห็นด้วยว่าถ้าจะนิรโทษกรรม ได้ครับเราสนับสนุนแต่จะไม่นิรโทษกรรมนะฮะผู้ที่ทำความผิดกฎหมายอาญามาตรา112หรือความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์อันถัดไปผู้ที่ความผิดอาญาร้ายแรงเช่นในการชุมนุมมีการใช้อาวุธนะครับ หรืออีกอันหนึ่งก็คือเรื่องทุจริตคอร์รัปชันดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นต่อเรื่องนิรโทษกรรมนะครับผมขอบคุณครับ